บ่กินบ่ลูก
สบายดี สบายดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนจ้าพี่น้อง สบายดี พบกับพอลล่าจ้า ตอนเที่ยงๆ เนาะ พักเที่ยงจากการก่นมันก็สิกินข้าวในกระต๊อบน้อยริมทางพี่น้อง บ่กระต๊อบน้อยก็บ่ได้ใส่ดอก ใส่ผ้าตัง ลมโพดลมโพด พักเฮ็ดได้สองมื้อหลังคาสิไปแล้วจ้า โพดว่าลม ซ้ำสินอนเย็นพี่น้องเอ้ย ลมพัดโวงๆ อยู่
สบายดีป้าลุง
มาเบิ่งกับข้าวพี่น้องเอ้ย กับข้าวกะหนีบ่ม่น แกงหน่อไม้อีกแล้ว กินผัดมื้อผัดเว็น จะแม่นบ่กิน
แกงหน่อไม้
จนสิบ่มีแฮงแล้วแหละ บ่มีเงินซื้อ กินอย่างอื่นก็กินแกงหน่อไม้แหละค่ะ มันจั่งประหยัดค่ะ ย่างลงท่งแล้วก็หามาโลด กิน ซ้ำสิกิน ถ้าก็กินมื้อก่อนนี่ ผัดมื้อเดียวแกงหน่อไม้อีกแล้ว เมื่อวานนี่ก็ตำบักหุ่ง
บ่วงสองคัน
มีแต่อาหารสมบูรณ์
สลองตูบสามมื้อ มีแต่อาหาร
เมื่อวานนี่ก็ตำบักหุ่ง มื้อนี้แกงหน่อไม้ วิตามินจักสิไปอยู่ไสเนาะ แล้วก็มีแต่คนหุ่นดีอยู่กระจอกกระแจกอยู่ มีคนอ้วนจักคนเดือนนี้นะ
แล้วเป็นปัญหาก็กินอยู่แล้วพัง
โพดว่าลมพี่น้อง ลมโพดลมโพ หากนอนเย็นคือหยังนี่พี่น้อง ตูบกับแคมทางใหญ่ แคมถนนสายหลักเลยเด้นี่พี่น้อง
มาแกงเป็นไง
ริมถนนคอนกรีตจ้า
ไฟมันผักไป
ไปแล้วนะ
แกงหน่อไม้ใส่หมากบวบ ใส่เห็ดหูหนูพี่น้อง กับข้าวก็มีอย่างเดียวแหละค่ะพี่น้องค่ะ
แต่ผมว่าไม่ได้ออกจากกัน
ตามคุณทรัพย์ค่ะ แกงหน่อไม้กระจำปลาแดก
ไปอยู่ในหาดแล้วเทียงนะ เขาจับได้เลย เอามากินนะเพิ่น
พี่น้องมากินข้าวนำกัน
ปืนพัก
พักเอง
พักแล้ววันเสาร์
วันเสาร์
ไปใส่เอานะ
เอาปลากันไก่
ตกไปเมืองภู
ฮะ
เจ้านะ
ไปจะเรามาไปเรามากินข้าวกับบรรยากาศเย็นๆ ค่ะ อยู่เถียงนา อยู่ตูบน้อย มันมีเงินเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานก็อยู่ตูบน้อยแหละค่ะ นอนเย็นดี กับข้าวกับแกงหน่อไม้ กินเป็นตามีแฮง ก้นมันเมื่อยๆ มากินแกงหน่อไม้ สำหรับเมื่อวานน่ะก็ตำบักหุ่ง มีแต่อาหารสมบูรณ์
อยู่ขายงัว
มาซื้อของแม่
เอาไปแนม เอาอยากได้
อยากได้รถ
เอาบ่ได้อยากได้ผู้บ่าว อยากได้รถ
อยากได้รถ CPX
เพราะขี้ข้านไปสายอยู่ได้ CPX
มึงจะเอา CPX ยังไปเฮียนขับไปสีแดงนั่น มึงจอดไว้เฮ็ดหยัง
ขับ
เออ ขับกว่า CPX อีก เออ สิไปใส่กระเจิดเซยไปโลด บัดสิสอบมัน CPX ไอ้ตากแดดเฮ็ดหยัง
แดดก็บ่ได้ถือ
เออ ไปเฮียนขับบักสีแดงนั่นโลด
เย็นก็เย็น
เออ
เป็นยังขี่ PCX
เชิดโลดขับไปโรงเรียน เออ สอบบ่
โอ้ เติมหนา
กูเลิกเลยน้องมาให้
เขาเลยให้อยากขี่รถสี่ตีน ลูกเขาอยากมาขี่รถอะไรเออ
ใหญ่ก็มีคนอยากไปใช้ CPX
ผู้ชายก็ เอ๊ะเอ๊ะอยู่กับเฮาจะมันหยัง เจ้าหัน ว่าน้ำเฮา เพราะอีอี
เยี่ยมอยู่ตั้งนาน
ฟองมาสอนบอก
ทางหลังไปทางเขาไม่ว่าอย่าง บอกเด็กไม่บอกมันเฮา
อย่าลูก
อย่าไปทุกที่ไปแล้ว
ตายแล้วน่ะ
ครับเนาะ
ด่า
เนาะ พาผู้สาวไปเที่ยวเนาะ
อยู่มาครับ
มันแม่
ว่าได้เบาเฮฟคนหล่อนะครับรถผ่านไอ้สลาภาษาอังกฤษจะเซล
แม่ให้แหละเอามาตัดไปนะในโก้บักคามนะเขา
เซลบอก ใส่กับผู้สาวเซล
เขาออกหน้าใหญ่เนี่ยไปใหญ่เนาะ
จนมาไล่งัวมือน่ะบอกให้
สาวเซลบอก
เกินผู้สาวขี่รถ
ออกไปอาบน้ำแล้ว
วันที่ใหญ่จะผู้สาวเซลละจิ
แล้วก็ซื้อให้เลย
บอก
แล้ว
สาวไปมาเขาใช้คือว่า
ไป
บอกกูบ่าวก่อนจะบอกเอ็ม บอก เบาเอ็มบอก
เอ็มคนไทยเลย เกมไทยนะ
จะได้ร้านไพ่หรือจะได้ร้านเคยก่อนเนาะ
เด็กผู้บ่าวเอาอีกเกมมาซื่อๆ ก็บ่แม่น
เขาจ้อยฮะ
ตอนนั้นเลย ตอนผู้ว่านี่
เป็ด
แม่จะให้แต่
แซ่บเด้แกงมาใหม่กันนะ
แล้ว
ยับกล้องบอกให้เลย
นาทีจะไปเก็บหมักทั่วไปทางมาต่ำอีก
เอามาจำมา
เป็นประชาไม่หลาย
เราไปเห็นเป็ดจะบอกว่างูตอด
รีบนะพี่น้อง
เป็ดปูกับสองสามตัว
รู้ต่อตา
ตัวใหญ่ ชุดแม่เป็นเหมือนเป็นซิปผมบอกเป็นประสาท
มันก็สิก้นแต่
ไปหลักเอาตัวหนึ่งกับมากับ
ก้นแต่สนมันบวมซื่อๆไม่ต้องไอ้มันก็ได้แถวเทิงบ่ได้ก้นเพราะว่ามันบวมแต่สนมัน
ไอ้พืชมากอะห้องไอ้พืชมากินอะไรอย่างเงี้ย มึงก็โทรเอาไอ้พืชมากินต้มเป็ดสิ
ไปเอาไปให้
กินแรกก็แซ่บไอ้พืช
เมื่อสวรรค์มาคือ
อยากกินเลือดแปลงเลย
เป็ดจับ
ขอก้อนมาพี่นางถ้าไปโตเป็ดเราไปชิปนี่ตัวใหญ่เป็ดผูกับสามตัวบ่
แม่นแล้ว
เป็นเห็นเลือดแปลงกินนะ
ทำไมกินข้าว
โซฟามาถูก
เด้อกินข้าว ตูบกระตูบแคมทางพี่น้องไอ้ซ้ำสิได้วิว นอนฟังเสียงรถผ่านปุดปัดปุดปัดปุดปัดอยู่ หากเย็นเย็นบนนี้มันนอนเนาะพอดีเนาะมันโล่งมันลมพัดมาและเย็น แห่งขัดไปตูบมุงหลังคาหญ้าแห่งซ้ำสินอนเย็นและไผตัน
ทำเองกันขี่รถเนาะ รถเกี่ยวเขา จักลบเหรอ
เกี่ยวยังแม่ตาเป็น
เด็กก็
ทำละแม่เกี่ยวเข่าแต่คาบเศร้า
ก็ทำจับ
คนหุ่นได้เดียวนี้นะมันจะกี่นี่มันจะ
เนี่ย มันเห็น
ตัวเมียตื่น <laughs> มาแต่นแดง
กูไม่ใช่เลย
บรรยากาศดีล่ะพี่น้องซ้ำสินอนเย็นจ้ะ
โอ้ยแม่ไฟ
ลมขักลมแต่ถ้าเป็นลมขักลมแน่พี่น้อง
มันอยู่แม่อยู่นำแม่ใหญ่
นี่เลย จะบนมาอยู่
มันเกิดก็ยังประกาศเดือนมา
เอาไปอยู่เลย
บนบ้านไหน
มันมากินมันโน่นให้นะ
ใส่
เพื่อหาพวกกับบ้านยังก่อนบ้านจอดรถนะแม่
สามก้อนเลย
มันหาก็
ไทยกัน
เลยแต่พวกสิบันหาดบ้านยังวะ
บันไทยกันยัง
สาม
บ้านไผ่บ้านยังก่อน
กอง ตัวบริจาค ต่อ
ถ้าจอดทิ้งรถนะ
อิ่มแต่พี่น้องไอ้แกงหน่อไม้
ไปจักเนี่ยจะสาม
พระแล้ว
กินซ้ำนี่แหละ
กอง
มาพักช้า
เดี๋ยวจะหน่อยสิตำเสร็จกินกัน ตอนบ่าย
กดพระ
เขาพูดอะไร
รุดและเสือกนั่นนะ
พระสปอย
มันก็อายุหักก็6 เดือนหัวมันใหญ่เป็นไง
หนักนักได้กับหนักดี
หนักปะ
หนักเลยแหละ
แถวเทิงพอแล้วพอแถวเทิงนี่ มันทับปลูกก่อนเนาะ 7-8 เดือนของเทิง 8-9 เดือนแล้ว
หนักต่างกัน
ติดดอก
โอ้ยกระจับมึงกับหูแล้วนี่ประมาณ
มันหัวน้อยมันน้ำหนักดีกว่ามันหัวใหญ่อยู่แล้วมันหัวใหญ่มันอันนี้
หนังสุดตีนขน้อย
เสียดายแต่เน่าพี่ดอกเอ้ยมันก็ได้จักจะได้ทุนหรือจะได้กำไรหรือสิขาดทุน เน่าไปนำ ข้าวสวนริมโค้งกะ
เอา
อันนี้เบิด
บอล
<laughs> ล่มเบิด
บอล
บักอันใด
บ่จักสิแลนกลมันบ่จักสิแลนเกี่ยว
ลุงมาหาเห็นแล้วลุงนะคะ
ว้า
ข้าวพี่น้องเอ้ยโพดโพ
แฮมเอา
ไอ้
ว่าบ่จบ
โรงเรียนโรงเรียน
ไปหาใส่เสื้อไปโรงเรียนนี่ฮะ
ว่าเนาะเด้อ
อย่าให้มันได้ดูเงินนะมันว่าเป็นนี่
มาเป็นไง
มา
เกี่ยวข้าวแล้วแล้วโซ
ถ้าแห่งอารมณ์บ่จอยก็เพิ่มมันจะจอย
ไวเถอะวะ
กลางขึ้น โซบริจามันมา
เย็บแผล
เอามาปลูกแล้วซอยยังฮดต้นไม้
เขานี่หน่อยเดียวก็จะหวาน
เวียดนามไปเลยเนาะ
เขานี่นะ
มันจะออก
เวียดนามไม่ได้เห็นเรือแล้ว
เดี๋ยวคนมันได้จักหน่อยก็สิเข้าไฟฟ้า
ซื้อมาแต่
เขานี่ลายหายกูมัน
จ้าพี่น้องเข้าไฟฟ้ากับแพงราคา 3-4 หมื่นไปแล้วค่ะ
ลายกูมันอีกเขา
มันเป็นไฟฟ้าแรงสูงมันบ่แม่นไฟฟ้าแบบในบ้านเด้มันต้องต่อนี่
บ่ จอกกินน้ำไปให้เลยสู
แล้วก็
นั่นมันแดกเอาไว้
ขอซื้อจากเขาก็ต่อเองกับแสน
นอนเลย
ทำลงแล้วก็
น้อย จะใส่แกง
ตื่นเช้ามาก
เบอร์แห่งที่แห้งแล้วลง
โอ้
ลมไม่ได้หรอสะพัดแห้งแผ่หลังคาตูบจะสิไป
ตัดไม้มันเนี่ย
พอมึงหายมื้อละ 10 บาท
ตูบน้อยๆ ก็หยึดหยึดหยึด ลมโพดลมโพด
15 บาท
บ่ได้หา
โอ้ย โซฟามันใช้เงินเป็น
พี่น้องคะ สิฝากบรรยากาศส่ำนี้ก่อนนะคะ พี่น้องคะ เดี๋ยวก็สิลงลุยก้นมันต่อนะคะ ก้นกับก้นสนเดียวซื่อดอกค่ะ แล้วก็สิก้นบ่อนที่สิเฮ็ดเฮือนจ้ะ จักหน่อยให้เขามาถมดินให้
เออ จะสิเฮ็ดเฮือนบ่
ฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้นะพี่น้อง ขอบคุณสุขุสุขคนเด้อพี่น้องครับ สบายดีจ้า เย็นพี่น้อง สับสินอนเย็นเด้อ